นี่นะครับเป็นอ้อย สุพรรณบุรีห้าสิบนะครับอ้อยคั้นน้ำนะครับ วันนี้เป็นสวน เครือข่าย อ้อยอินทรีย์ ศรีสะเกษของพวกเรานะฮะของพี่ สว่างอักษรนะครับวันนี้มา มาแวะดู ผลผลิตว่าเอาไปคั้นได้หรือยังซึ่งก็โอเคครับผม ลำขนาดนี้ บีบ เอาไปคั้นน้ำขายได้แล้วนะครับเพื่อนๆนี่มากับน้าเหลิมสองคนน้าเด่นนะครับ นี่โค้ง อันนี้ เอาไปทำพันธุ์น่าจะไม่ได้แล้วเพราะว่า ข้อตาเขา เหมือนจะบอดแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ข้อตาจะบอดแล้วนะฮะดูฮะเนี่ยข้อตาจะบอดแล้วนะครับ โอ้อาจจะพอได้อยู่ ข้อตาเริ่มบอดแล้วนะครับ บีบน้ำอย่างเดียวครับตอนนี้ คือเอาไปคั้นน้ำอย่างเดียว อันนี้ไม่ใช้เคมีนะครับ เป็นปุ๋ย พี่สว่างก็จะใช้ปุ๋ย ปุ๋ยคอกนะครับผม อันนี้ได้แล้วเพื่อนๆครับ ปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะฮะ ตั้งแต่ต้นปีมาฝนแรงครับผมเพื่อนๆฝนแรง ฝนแรง อ้อยก็จะมีสภาพอย่างนี้ฮะเผอิญเจ้าของสวนเขา มีภารกิจอย่างอื่นด้วยเลยไม่ได้ลอกกาบออกนะครับ ลอกใบอ้อยออก นะครับ ถ้าเราลอกออกก็จะสวยงาม นี่ฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับใช้ได้แล้วอันนี้นี่เหลืองแล้ว สุพรรณบุรีห้าสิบนะเพื่อนๆครับ อันนี้จะหวานแหลมหน่อยน้ำก็ จะเยอะกว่าสิงคโปร์ฮะสิงคโปร์นี่จะหวานนุ่มครับ อ้าว มีคนเฝ้าสวนด้วยครับเนี่ยเอ้ยไม่ใช่คน มีผู้รักษาสวนด้วยนะครับ น้องงัวนั่นเองครับผม <laughs> อิสะ สำหรับคลิปนี้นะครับไม่ได้มาแต่น้าเด่นคนเดียวน้าเหลิมคนรูปหล่อประจำช่องก็มาครับผม เดี๋ยวคุยกับเขาเลยครับผม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาชมสวนของน้องชายนะครับ ในเครือข่ายของเกษตรอินทรีย์ เป็น อ้อยพันธุ์สุพรรณบุรีห้าสิบนะครับผมดูแล้ว ก็น่าจะประมาณ เยอะอยู่นะ ที่ลงเอาไว้
ได้